ใหม่ดาวิกาแจงปมละครแม่หยัวถูกวิจารณ์ผอมหน้าฝรั่งทำเอานักแสดงสาวใหม่ดาวิกา ต้องรีบออกมาห้ามทับหลังจากเกิดวิวาวะในโลกโซเชียลเรื่องของรูปร่าง และความหน้าฝรั่ง จึงดูไม่เหมาะกับการรับบทในละครเรื่องแม่หยัวที่เจ้าตัวรับบทนักแสดงนำในเรื่องนี้ ซึ่งล่าสุดใหม่ได้ทวีตข้อความเอาไว้ว่า ถ้าพี่แฟนคลับรักใหม่อย่าตีกันนะคะใหม่ไม่ชอบเห็นคนตีกันใหม่ เข้าไปดูแท็กตัวเองแล้วใหม่อยากเห็น แต่รอยยิ้มอยากเห็นแต่ความรักอยากเข้าไปอ่านแล้วมีกำลังใจในการทำงาน ดังนั้นทุกคนใจเย็นใจเย็นกันนะคะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็น แต่ถ้าอันไหนมันแรงเกินไปเราก็ปล่อยปล่อยไปบ้างก็ได้ค่ะใหม่อยากให้สังคมที่ใหม่อยู่มี แต่พลังบวกค่ะรักพี่ๆทุกคนนะคะใหม่ดาวิกา เป็นแฟนคลับใหม่ดาวิกาต้องเข้มแข็งและอดทน อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นมาตลอดตั้งแต่ใหม่เข้าวงการใหม่อยากขอบคุณแฟนคลับใหม่มากๆที่สู้ด้วยกันมาจนถึงวันนี้ เรามารอให้ถึงวันพุธที่แม่หยัวออน อี พี สองกันนะรับรองทุกคน จะมีความสุขแล้วก็สนุกมากๆงับใหม่ดาวิกา อยากจะบอกอีกอย่างว่าทุกวันนี้ที่ใหม่ชื่อใหม่ เพราะว่าแม่เป็นแฟนคลับพี่ใหม่เจริญปุระ จึงเอาชื่อมาตั้งให้ใหม่ค่ะ รักพี่ใหม่ พี่ทุกคนไม่ต้องเถียงให้หนูเรื่องหน้าฝรั่งกับหนูผอมไปแล้ว หน้าฮาใหม่โอเคมากกับสองสิ่งนี้ มันคือความจริงใหม่ เป็นลูกครึ่งอันนี้ใหม่ทำไม่ได้ อีกข้อหนึ่งคือใหม่เพิ่มน้ำหนักมาห้าโลแล้ว ซึ่งใหม่ก็โอเคกับร่างกายใหม่ตอนนี้มากๆค่ะ เรามาดูละครกันแบบม่วนๆจอยๆกันนะคะรับรองมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกเยอะ